สวัสดีครับ Papa Bear and The Son นะครับ วันนี้จะมารีวิว นี่ครับค้อนธอร์นะครับค้อนโยเนียกับ Storm Breaker นะครับ อันนี้เราทำด้วย ป๊าป๊าทำเองนะครับทำจาก cardboard นะครับ กระดาษ cardboard แล้วก็ท่อ PVC นะครับ ส่วนอันนี้ ก็เหมือนกันนะครับ เป็น Storm Breaker นะครับ ก็จะใช้ กระดาษ cardboard เหมือนกันนะครับ แล้วก็เชือกพันอันนี้ก็เป็นท่อ PVC แล้วก็เสริมด้วยกระดาษนะครับ นี่
นี่นะครับก็จะเป็นของเล่นที่เราซื้อมารีวิวตอนนั้น แล้วก็อันที่เราทำ
เดี๋ยว
ก็ขนาดก็
พูดถึงโยเนียก่อนนะครับ อันนี้ คือจากเริ่มจากตอนแรกที่
<laughs> ของเล่นซอ 30
ลูกหมีรีวิวค้อนธอร์ของเล่นที่ซื้อมา100 กว่าบาททำมา ก็เลย เริ่มจากอันนี้ก่อน เริ่มจากก็เลยทำ ขวาน Stormbreaker ขึ้นมานะครับ เพื่อจะให้เล่นคู่กัน แต่ทีนี้ พอทำแล้ว มันใหญ่กว่า กันเยอะมากนะครับ เป็นไซส์แบบว่าเกือบจะ1 ต่อ 1 เลยนะครับ ก็เลย คิดว่าไหนๆก็มี Stormbreaker แล้วก็ต้องมีโยเนีย นะครับ
หยกเนียนะครับผม
นี่ก็เลยออกมาคู่กันแบบนี้ ก็เลยเพิ่งทำเสร็จไม่นานนี้นะครับ
ครับเมื่อวานนี้เอง
จะว่า เสร็จก็ยังไม่เสร็จดีสักเท่าไหร่ เพราะว่า ลวดลายตรงด้ามยัง ไม่เสร็จดีนะครับ แต่ไว้งี้ก่อน ครับ
<laughs>
เดี๋ยว มาเปรียบเทียบ
มา ถือนี่
ค้อนธอร์ของเล่นของลาเต้ก่อนนะครับ ของลูกหมีก่อน กับของเรา ต่างกันเยอะมาก
<laughs> และนี่มันก็จะใหญ่กว่านะครับผม
ด้าม
ถือให้อันนี้ ก็อันนี้ก็จะเปิดเสียงได้มีลายสายฟ้านะครับ แต่อันนี้ก็จะ รายละเอียดก็
อันนี้เนื่องจากเป็นกระดาษนะครับ ก็ทำจาก cardboard นะครับ แล้วก็ เป็นเปเปอร์มาเช่นะครับ ด้วยกระดาษอีกทีหนึ่ง แล้วก็ พ่นสีนะครับ รายละเอียดก็ยังไม่ได้รายละเอียดเยอะมากนะครับ ลวดลายตรงนี้ยัง ด้วยความขี้เกียจ เพราะว่าลวดลายค่อนข้างเยอะมาก ก็เลยไม่ได้ทำนะครับ ปล่อย โล่งไว้ นะครับ เดี๋ยวไปดูภาพ insert ของเจ้าตัวนี้กันนะครับ
ไป เดี๋ยวเอามือปิดกล้องเลยเนี่ย
ส่วนอันนี้ก็คือ Stormbreaker นะครับทำเสร็จไปนานแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ได้รีวิวนะครับกะว่า รอยังไม่มีเวลารีวิวให้ดูนะครับก็เลย เพิ่งมารีวิวพร้อมกับค้อนธอร์ อันนี้นะครับ นี้ลูกหมีเล่นจนเกือบจะขาดแล้ว
<laughs>
เริ่มโยกไปนิดนึงแล้ว นะครับเดี๋ยวให้ดูรายละเอียด
ไม่ค่อยได้เล่นเลยแล้วเนี่ย
นิดนึงตัวนี้นะครับหลังจาก ติดเปเปอร์มาเช่แล้วนะครับ แล้วก็ทำสีตัวนี้เนี่ยทำสี ตอนแรกใช้ลงพื้นด้วยสีอะคริลิกนะครับระบายลงไปก่อนแล้วก็ พ่นด้วยสีเทานะครับ
สีเทาออกเงินนะครับออกแบบ
สีเงินนะครับ แล้วก็ พ่นด้วยสีเงินแล้วก็ลง
สีด
สีดำของสีอะคริลิกอีกทีนึงแล้วก็เช็ดนะครับใช้วิธีการเช็ดสีนะครับเพื่อให้มันเป็นลายเป็นคราบแล้วให้เหมือน เหล็กมากขึ้นนะครับก็สีให้สีมันมีความแตกต่างกันระหว่าง ส่วนนี้นะครับ
ำเก็บรายละเอียดนะครับ
กับส่วนที่เป็นนูนลวดลายขึ้นมานะครับ
ก็
ตรงนี้แล้วก็ส่วนตรง ด้ามนะครับที่เป็น
ท่อ PVC
ไม้นะครับที่เป็น
แข่งกรุ๊ป
แขนของครูดนะครับก็ใช้ท่อ PVC พันด้วยเทปแม็กซีนสีน้ำตาลนะครับแล้วก็เชือกใช้เชือกพันแทนให้เป็น
ต่อกระดาษตรงท้ายนิดหน่อยนะครับผม
ด้ามให้เป็นรากไม้นะครับ ก็ ออกมาประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้ก็เสริมกระดาษนะครับเข้าไป พัน cardboard เข้าไปนะครับ
ก็ด้ามขวานก็ต้องโค้งๆหน่อยนะครับ
ตรงนี้ แล้วก็ตรงด้านท้ายอันนี้ ในหนังนะครับ
อเวนเจอร์ มันจะตรงนะครับ
ใน Avenger จะเป็นแบบตรงนะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบโค้งนิดนึง
เห็นคนเขาทำกันมันโค้งใช่ไหม
ก็ไม่รู้ว่า น่าจะเป็นเหมือน ในหนังสือหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับก็เห็นก็จะมี คนที่เขาทำออกมาก็จะมีบางคนที่ทำเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกันก็จะเป็น ลักษณะเหมือนขวาน ทั่วไปนะครับแต่ว่ามันก็จะเป็นคือขวานทั่วไป นะครับก็ขวานใหญ่เนี่ยทั่วไปก็จะทำด้ามให้โค้งเพื่อ ให้จับถนัดนะครับ นี้น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเสริมข้างในนี้
โฟม
ยัดโฟมเข้าไปค่อนข้างเยอะนะครับก็จะหนักหน่อย นะครับ นี่เสียงดังดี
<laughs>
ส่วนตรงนี้เนี่ยเสริมแค่ความแข็งแรงแค่ตรงนี้อย่างเดียวไม่ได้ยัดโฟมข้างในนะ ก็เลยจะ หนักไปทางด้านนี้เพราะว่าก็ในความเป็นจริงส่วนนี้ก็น่าจะหนักกว่าอยู่แล้วนะครับ
ค้อนมันเป็นค้อนไง
ส่วนอันนี้เนี่ยตอนวิธีการทำเนี่ยไม่ได้ถ่าย เอาไว้เพราะว่าทำวันละนิดวันละหน่อย
ใช่นะครับ
ก็เลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอเก็บเอาไว้
เนี่ย
แต่ตัวค้อนโยเนียเนี่ยมี
เดี๋ยวก็จะทำมีคลิปแยกนะครับ
วิธีการทำ นะครับ มี build log อยู่นะครับว่าเริ่มตั้งแต่ ต้นเลยนะครับจะมีบางส่วนที่ไม่ได้ถ่ายไว้อย่างเช่นตรงนี้เดี๋ยวอธิบาย ตรงนี้นิดนึงครับอธิบาย ค้อนโยเนียกันหน่อย ตรงนี้นะครับก็จะมีแบบอยู่นะครับสามารถหาโหลดได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็เสริมท่อเหมือนกันนะครับข้างใน
ถอยมาหน่อย
ตัวนี้เนี่ยไม่ได้เสริมอะไรมากเลยนะครับเป็นกลวงแต่ว่าตรงแกนที่เอาใส่ท่อเข้าไปเนี่ย ก็จะทำแกนตรงกลางเอาไว้นะครับพันกระดาษไว้ เพื่อให้แข็งแรงนะครับไม่ให้มันยุบ นะครับ อันนี้ตัวท่อนะครับใช้ท่อ PVC เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นกระดาษทำให้มันเป็น รอยต่อเป็นข้อต่อนะครับตรงนี้ พันกระดาษแล้วก็ลงสีพ่นสีเหมือนกัน ตัวนี้ก็เป็นฝา ท่อปิด PVC ธรรมดานะครับแล้วก็เจาะรูแล้วก็ ใส่สายแต่ว่าสายเนี้ยตอนทำมัน พอทำเสร็จแล้วมันสั้นไปหน่อยนะครับเลยได้แค่นี้เอง
ป้า หนูมีอะไรจะถามป้าว่าค้อนโยเนียกับค้อนสตอมเบเกอร์อันไหน ทำนานกว่ากันคะอธิบายให้คุณผู้ชมดูหน่อยครับพวก
ที่ทำนาน กว่าก็ต้องเป็น Stormbreaker ครับเพราะว่า รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับมีหลายส่วนทั้ง ส่วน ค้อนนะครับส่วนตรงกลางนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นขวานนะครับ ตัวนี้เนี่ย ตัวค้อนโยเนีย ใช้เวลาทำ น้อยมากนะครับ แล้วก็บวกกับ ตอนที่ทำที่ถ่าย build log เนี่ยกระดาษส่วนใหญ่ตัดมาหมดแล้วด้วยตัดเป็นชิ้นมาแล้วเพราะว่ามันง่ายค่อนข้างจะง่ายนะครับเป็นแค่ สี่เหลี่ยมธรรมดานะครับก็มีอยู่แค่ไม่กี่ชิ้นเอง ครับ ก็เลย ทำมาตัดกระดาษมาก่อนแล้วแล้วค่อย มาถ่าย build log นะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ยตอนที่ทำเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับ ค่อนข้างจะ
แล้ว
เยอะมากครับชิ้นส่วนค่อนข้างเยอะแล้วกว่าจะประกอบได้นะครับ
<laughs> ใช่
เป็นชิ้นใหญ่ด้วย นี้
วันนี้
ในอย่างที่เห็นนะครับ วันนี้เราสองคน อวดของใหม่ด้วยเป็นในตัวนี้ เป็นเสื้อเซนิสึนะครับ
อันนี้ของทันจิโร่ล่อคัดเลือกนะครับผม
กับซันจิ เป็นลาย เมฆนะครับ ก่อนที่จะได้เป็น เขาเรียกอะไรนะ
หน่วย พิฆาต
นี่ก็เป็นเสื้อของเซนิสึ
ก็ประมาณ189 บาทนะครับก็
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
และ
ก็หาซื้อกันได้ใน
ก็ Shopee แอป
อินเทอร์เน็ตนะครับ Shopee Lazada แอปไหนก็ได้นะครับหรือซื้อตามตลาดนัดอะไรอย่างนี้
ครับผม
ก็
รายละเอียด
คุณภาพตามราคานะครับ
<laughs>
อันนี้แบบธรรมดาหน่อยก็ ไม่แพงมากนะครับ100 กว่าบาท
ครับผม ก็ก่อนจากกันไปก็
มีรถดูรถลายข้างหลัง
ดูลวดลายข้างหลังแล้วก็ ลายข้างหลัง
ก็จะมีในตัวผ้าก็จะมี ลายด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างเห็นบางเจ้านะครับ ก็จะมีแต่สี ธรรมดาไม่มีลายเส้นอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็น
ก็สี
ผ้าเป็นลาย เจ้าอื่นเนี่ยก็จะเห็นเป็นสีพื้นไปเลย แล้วก็มีเป็นลายสีสามเหลี่ยมเฉยๆ แต่นี้จะมีลายเส้นด้วย
ก็เป็นลายเมฆกับผสมกับลายทะเลนะครับผม ลายทะเล
โอเค ก็อันนี้เราจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ
ก็ ก่อน
เดี๋ยวไปดู บิวล็อกของตัว ค้อนโยเนียกัน นะครับ คลิปหน้า โอเคครับ
จริง
ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดติดตาม ช่อง Papa Bear The Son ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับผม